สวัสดีครับคุณครู สวัสดีจ้าอาร์ม สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนประโยค Where does he or she work แปลว่าเขาและเธอทำงานที่ไหนนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพกันก่อนนะคะ สำหรับคำแรกนะคะ อ่านว่า hospital hospital แปลว่า โรงพยาบาลค่ะ farm farm แปลว่า ไร่ นา barracks barracks แปลว่า ค่ายทหาร bakery shop bakery shop แปลว่า ร้านขายขนมปัง fire station fire station แปลว่า สถานีดับเพลิง จากนั้นให้นักเรียนมาดูโครงสร้างประโยคคำตอบของ What does he or she work นะคะ ว่าจะตอบยังไงค่ะ สำหรับโครงสร้างประโยคคำตอบนะคะ ให้ขึ้นต้นด้วย he หรือว่า she นะคะ ตามประโยคคำถาม จากนั้นนะคะตามด้วยคำกริยาก็คือคำว่า work แต่ว่าคำว่า work เนี่ยจะต้องเติม s เป็น works แล้วตามด้วย at a แล้วก็สถานที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ Directions เขาบอกว่า Look at the picture and answer the question แปลว่าให้ดูรูปภาพ จากนั้นตอบประโยคคำถามให้ถูกต้องค่ะ สำหรับรูปภาพแรกนะคะ ประโยคแรกเขาถามว่า What does he do? เราก็ต้องตอบว่า He is a doctor นะคะ ประโยคที่สองเขาถามถึงสถานที่ทำงานค่ะ Where does he work? เราก็ต้องตอบว่า He works at a hospital เด็กๆก็จะต้องเขียนคำตอบลงไปแบบนี้ค่ะ Who can answer number two? ใครสามารถตอบข้อที่สองได้บ้างคะ หนูตอบได้ค่ะ He is a farmer. He works at a farm. ขอบคุณมากค่ะเจน แต่คำว่า farm นะคะ เป็นพื้นที่ดังนั้นเราจะใช้คำว่า on แทนคำว่า at นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องตอบว่า He works on a farm.
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู โอเคค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาพวกเราทำแบบฝึกหัดข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ใครถูกทุกข้อบ้างคะ หนูค่ะ ผมก็ถูกทุกข้อครับครู เก่งมากจ้า